รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพชรจะพาทุกคนไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกัน เราจะนั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่ไปที่มหาชัยกันค่ะ และหลังจากมหาชัยเราก็จะไปตลาดร่มหุบกันด้วย เคยได้ยินกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรามาแม่กลองเนี่ย ร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่เราจะต้องมาโดนมาเช็คอินกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Hi 大家好 ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่ในรายการ Petch Journey ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ค่ะทุกคน เรามาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเพชรจะพาทุกคนไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกัน ให้ทุกคนเดาหน่อยซิสถานที่นี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่คนชอบไปซื้ออาหารทะเลอ่ามีอาหารทะเลแล้วไม่พอนะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อด้วยไปที่ที่เป็นแบบ Amazing Thailand เลยทุกคนที่ชาวต่างชาติอ่ะชอบมาดูอะไรแปลกๆที่นี่ เขาเรียกว่าเป็นตลาดที่เสี่ยงอันตรายด้วยทุกคน เออให้คำใบ้ประมาณนี้ทุกคนพอจะเดาได้ไหมว่าเราจะนั่งรถไฟไปที่ไหนกัน ติ๊กตักติ๊กตักเฉลยนะคะ เราจะนั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่ไปที่มหาชัยกันค่ะ และหลังจากมหาชัยเราก็จะไปตลาดร่มหุบกันด้วย เคยได้ยินกันหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่กันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกัน นี่นะคะ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ไปถึงมหาชัย เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันค่ะ ไปมหาชัยสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ นี่ปกติรถไฟเขาจะวิ่งเป็นรอบๆใช่ไหมคะ รอบของเพชรเนี่ยจะเป็นรอบออกจากวงเวียนใหญ่ สิบโมงสี่สิบ ค่ะ แล้วก็จะถึงมหาชัยตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้า นั่นเอง ราคาก็จะอยู่ที่ สิบ บาทต่อคนนะคะ ซึ่งเพชรซื้อ สอง ตั๋วแบบนี้ ใช่ค่ะ เรามีเพื่อนร่วมทริปไปกับเราด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นพี่ตากล้อง เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกันทีหลังนะ แต่ว่าเราอยู่ในรายการ Petch Journey อย่างนี้ทั้งที เราจะไม่สอนคำศัพท์ก็ไม่ได้นะคะ เรามารู้จักคำศัพท์ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษกันดีกว่า เริ่มด้วยคำว่าตั๋วกันก่อนเลยค่ะ คำว่าตั๋วนะคะ ภาษาจีนจะใช้คำว่าเพี้ยว เพี้ยว ตั๋วนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็คือ Ticket ticket นะคะ T I C K E T ticket ตั๋วนั่นเอง ส่วนคำว่ารถไฟคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันเนาะ รถไฟภาษาจีนคือ 火车火车คำว่า 火แปลว่าไฟ ส่วน 车แปลว่ารถ 火车รวมกันก็คือรถไฟนั่นเอง ส่วนภาษาอังกฤษคืออะไรคะทุกคน train นะคะ T R A I N train ก็คือรถไฟนั่นเอง ใน งั้น Petch ถามทุกคนดีกว่า แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นตั๋วรถไฟล่ะ ตั๋วรถไฟทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษควรจะพูดยังไงเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกภาษาจีนก็คือ火车票火车票แปลว่าตั๋วรถไฟ ส่วนภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ train ticket train ticket ก็คือตั๋วรถไฟนั่นเองอ่าตอนนี้เราได้คำศัพท์กันไปเยอะเลยนะคะทุกคนจำไว้แล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นรถไฟไปมหาชัยกันค่ะแถวสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเหมือนมีร้านค้าขายข้างๆริมทางรถไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ Petch รู้สึกแบบอยากซื้อไว้แบบไม่ได้กินนานมาก Petch อยากกินกล้วยปิ้ง <laughs> ขายยังไงนะคะ
อ่าสี่ลูกยี่สิบครับ
สี่ลูกยี่สิบ
ใช่ครับ
อืม งั้นเอาสี่ลูกค่ะ
เอาใส่น้ำกะทิไหมครับ
ใส่ค่ะ กล้วยปิ้งอาหารเช้า เรามาฟังความรู้เกี่ยวกับรถไฟที่นี่กันดีกว่านะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าเรากำลังจะนั่งไปที่มหาชัยกันนะคะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเส้นทางรถไฟสายนี้เนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์เลยนะ เขาเรียกว่าทางรถไฟสายแม่กลองค่ะ ซึ่งเขาเริ่มต้นวิ่งมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะคะ หรือว่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วแหละทุกคน เพราะฉะนั้นการเดินทางด้วยรถไฟแบบนี้มันจะให้ feel แบบย้อนยุคทุกคนว่าไหมแล้วเส้นทางนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ popular มากๆเลยที่จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ฝั่งธนบุรีไปจนถึงจังหวัดสมุทรสาครที่เรากำลังจะไปกันนั่นเอง จุดหมายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือมหาชัย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปต่อที่ตลาดร่มหุบเราก็อาจจะต้องเดินทางต่อกันไปอีกนิดนึง แล้วเราจะไปยังไงต่อ เดี๋ยวเรารอติดตามกันค่ะ
ภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ถึงแล้วนะคะสถานีมหาชัยเพชรมามหาชัยครั้งล่าสุดคือตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆเลย <laughs> มามหาชัยเนี่ยเราก็จะต้องไปตลาดมหาชัยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตลาดมหาชัยเนี่ย เพชรขอไปดูรถตู้ก่อน เพราะว่าเราอะจะไปตลาดร่มหุบกัน ทีเนี้ยถ้าไปตลาดร่มหุบเราจะต้องแบบมีข้ามเรือต่อรถไฟใดๆด้วยใช่ไหมทุกคน แต่ว่าด้วยความที่รถไฟที่จะไปตลาดร่มหุบเนี่ยเขามีรอบที่จำกัดค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้เราเดินทางวางแผนการเดินทางได้ไม่เป๊ะเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ไปกันดีกว่า เออเดี๋ยวเพชรไปหารถตู้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็วาร์ปมาอยู่ที่แม่กลองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตลาดร่มหุบกัน ซึ่งปกติอ่ะคนอื่นเขาก็จะมาตลาดร่มหุบด้วยการแบบนั่งเรือแล้วก็ต่อรถไฟอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่รอบรถไฟมันมีจำกัดทุกคนแล้วเราวางแผนวางแผนเดินทางได้ยากนิดนึงสำหรับวันนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเรานั่งรถตู้กันมาดีกว่า เพชรก็เลยนั่งรถตู้จากมหาชัยนะคะ มาถึงที่บขส แม่กลองนะคะ ตกคนละ สี่สิบ บาทค่ะทุกคน เออก็เป็นวิธีหนึ่งที่เดินทางสะดวกดีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ experience การนั่งรถไฟแล้วก็เห็นเขาแบบหุบลมหุบเก็บของกันอะไรแบบนั้น ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนนะชอบแบบอยากแบบไหนอะไรอย่างงี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปตลาดร่มหุบกันดีกว่าค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปตลาดร่มหุบนะคะ เราแวะมา吃午餐กันก่อนดีกว่า吃午餐หรือว่า have lunch ก็คือกินอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาแม่กลองเนี่ยร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่เราจะต้องมาโดนมาเช็คอินกันเลยทีเดียวนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านบะหมี่นะคะ เขาเรียกว่าร้านบะหมี่ลิ้นชัก เพราะว่าเขาจะเก็บบะหมี่ไว้ในลิ้นชักค่ะทุกคน ซึ่งเป็นบะหมี่ที่เขาทำเองรวมถึงเกี๊ยวด้วย เออ ร้านนี้ชื่อว่าร้านก่องเมงจั่น ก่องเมงจั่น ทุกคนฟังแล้วอาจจะแบบอะไร ฟังไม่รู้เรื่องชื่อนี้ใช่ไหมคะ เพชรไปหามาแล้วนะคะ แปลว่าอะไรในภาษากวางตุ้ง คำว่ากล่องนะคะ แปลว่ากวางตุ้งค่ะ กวางตุ้ง ส่วนเมงเนี่ยเป็นชื่อของเจ้าของร้านรุ่นแรกที่หาบบะหมี่มาขายจนมีหน้าร้านนะคะ เมงเนาะ เมง ส่วนจั่นนะคะ ภาษากวางตุ้งแปลว่าร้านอาหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่องเมงจั่นอันนี้นะคะ ก็เลยหมายถึงร้านอาหารของคนกวางตุ้งที่ชื่อเมงนั่นเองค่ะ เออ ร้านนี้ก็มีมาหลายปีแล้วนะคะ อยู่คู่กับแม่กลองมา แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เพราะว่ามาเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ ของพี่บอยสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำ ส่วน Petch สั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะคะทุกคน กินหน่อยดีกว่า ถือว่าอร่อยเลยทุกคน เพราะว่า เส้นบะหมี่เขามันหนึบกำลังดี แล้วมันก็จะมีความเค็มๆมันๆนิดหน่อย ชิมเกี๊ยวบ้าง เกี๊ยวก็อร่อย อืม อร่อยจริง หมูแดงก็อร่อย รู้สึกเกี๊ยวเขาอะ เกี๊ยวเขาอะตัวแป้งมันจะนุ่มนิ่มมาก กับเนื้อหมูข้างในที่มันแบบ ไม่แข็งอะ กินเข้าไปรสชาติแบบโอเคเลย ถึงเวลาของการสอนภาษาแล้วดีกว่า คำว่าบะหมี่นะคะ บะหมี่ ภาษาจีนเรียกว่าเมี่ยน เมี่ยน เมี่ยน ภาษาอังกฤษก็เรียก noodles ได้เลยเนาะ ส่วน เกี๊ยว เกี๊ยวแบบนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า ขุนถุน ขุนถุน อืม ภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ dumpling เนาะ dumpling แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นบะหมี่เกี๊ยวแบบนี้เนาะ บะหมี่เกี๊ยวก็จะเรียกว่า ขุนทุนเมี่ยน ขุนทุนเมี่ยน เออ ก็คือบะหมี่เกี๊ยวนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าขุนทุนเมี่ยนเนี่ยเขาก็ใส่ไว้ในชื่อป้ายร้านด้วยนะ อืม เวลาคนจีนมาก็สามารถดูออกได้เลยว่าร้านนี้มันคือร้านบะหมี่เกี๊ยว ซึ่งถือว่าอร่อยเลยทุกคน ถ้าเกิดมีโอกาสมาแม่กลองมาลองกินร้านนี้ได้นะคะ บะหมี่อร่อยมากทุกคน แล้วเดินมาอีกนิดนะคะ เราก็จะถึงสถานีแม่กลองแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละ ตรงนี้เลยคือตลาดร่มหุบนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนวันนี้แดดร้อนมาก วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ แต่ก็ดีกว่าฝนตกทุกคน ตอนนี้เราหลบร่มเข้ามาแล้วทุกคนก็เลยจะเห็นหน้า Petch มืดๆนิดนึง จะบอกว่าระหว่างทางที่เดินมานะทุกคน เรายังไม่ได้เข้าไปตรงตลาดร่มหุบนะ แต่เราก็สังเกตได้ว่ามีคนต่างชาติเยอะจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าที่เนี่ยมันเป็นที่ที่แบบคนต่างชาติเขาอยากมาเห็นจริงๆว่า ความเป็น ความย้อนยุคของไทยมันจะเป็นลักษณะยังไงนั่นเองนะคะ <sighs> เดี๋ยวเราลองเดินเดินดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนตรงนี้คือนักท่องเที่ยวนะ อยู่ดีๆ พอบ่ายสองปุ๊บนักท่องเที่ยวก็มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเลย เหมือนมาถ่ายรูปริมรถไฟกัน นี่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นตลาดร่มหุบแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแม่กลองแล้วนะคะ แต่ว่าจะรอไปดูรถไฟขับผ่านตลาดร่มหุบ เราจะต้องรอเวลาหน่อยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีตารางรถไฟเข้าและออก เพราะฉะนั้นในสัปดาห์ถัดไป เราจะมารอดูไฮไลท์รถไฟผ่านกลางตลาดของที่นี่กันค่ะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับตอนนี้ Petch ไปแล้วค่ะ เจเจียน